วันนี้เรามาทำความรู้จัก 5 สัญญาณเตือนของโรคสะเก็ดเงินที่ทุกคนควรรู้กันนะครับ หลายๆคนเนี่ยมีคำถามว่าเราเป็นแบบนี้เป็นสะเก็ดเงินหรือเปล่านะครับ เพื่อเราจะได้เอาตรงนี้นะครับไปสังเกตอาการแล้วก็จะได้ไปพบแพทย์นะครับ อันนี้จะชัดเจนที่สุด สัญญาณเตือนแรกนะครับคือมีผื่นนูนแดง มีสะเก็ดสีขาวเกาะหรือว่าสีเงินเนี่ยเกาะนะครับ ผื่นลักษณะนี้จะเป็นสัญญาณที่พบได้บ่อยมากที่สุดนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะพบบริเวณข้อศอกหัวเข่าแล้วก็หนังศีรษะครับผื่นเนี่ยอาจจะมีลักษณะเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่ แล้วก็รวมกันนะครับเป็นแผ่นใหญ่เลยก็มีนะครับ สัญญาณที่2นะครับก็คือผิวหนังแห้งคันแล้วก็แตกเป็นร่องครับ ในบางครั้งเนี่ยอาจจะมีเลือดออกมาเลยนะครับ เมื่อเราไปเกามัน หรือว่าผิวมันแตกออกมามากๆเนี่ยก็มีเลือดออกมาได้เช่นเดียวกัน สัญญาณที่3นะครับก็คือเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่เล็บครับ สังเกตได้จากเล็บมือหรือเล็บเท้าเริ่มมีการผิดปกติ เช่น เล็บมีการหนาขึ้น เล็บเนี่ยมีรูเล็กๆคล้ายๆรูเข็ม เล็บเริ่มมีการเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองหรือว่าเป็นสีน้ำตาล หรือในบางคนเนี่ยเล็บหลุดออกมาจากผิวหนังใต้เล็บเลย สัญญาณที่4นะครับคืออาการที่หนังศีรษะครับ หนังศีรษะเริ่มมีอาการคันมากขึ้น หรือว่ามีขุยสีขาวหรือสีเงินเนี่ยหลุดออกมา คล้ายๆรังแคนะครับแต่หนากว่า แล้วก็เกาเนี่ยก็ไม่หลุดด้วยนะครับ ในบางคนเนี่ยลามมาจนถึงหน้าผากหรือว่าไปหลังใบหูเลยก็มีนะครับถ้าเกิดเป็นมากๆ สัญญาณสุดท้ายนะครับของคนเป็นสะเก็ดเงินก็คืออาการปวดข้อครับประมาณ 30% ของคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยจะมีอาการปวดข้อร่วมด้วยครับโดยเฉพาะนะครับที่นิ้วมือนิ้วเท้านะครับหรือตามข้อใหญ่ๆต่างๆนะครับอาจมีอาการบวมแดงแล้วก็เคลื่อนไหวลำบาก แต่ว่ามันไม่ใช่เกาต์นะครับหากเราสังเกตพบอาการแบบนี้นะครับข้อ1เลยเนี่ยให้เราเริ่มมาใส่ใจสุขภาพแล้วปฏิบัติตามแนวทางกลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินได้เลยนะครับ ข้อที่2นะครับให้เราไปพบแพทย์นะครับเพื่อที่จะ confirm นะครับว่าเราเป็นสะเก็ดเงิน หรือว่าเป็นเอ็กซีมาแบบไหน หรือว่าเป็นโรคผิวหนังแบบไหนกันแน่นะครับเราอย่าเพิ่งเดาไปเองหรือให้ใครมา confirm นะครับไปพบแพทย์เนี่ยจะถูกต้องที่สุดนะครับแต่ยังไงเนี่ยเราก็สามารถเริ่มดูแลตัวเองไปได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้เป็นรุนแรงก่อนแล้วค่อยมาดูแลตัวเองนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าโรคนี้ไม่มีวิธีแก้อย่าเพิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวหรือแปลกแยกจากสังคม กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนนะครับลองเข้ามาที่กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินของเราก่อนนะครับ